สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ต่อไปก็มาถึงเนื้อหาของ ตำนานวิปโยคเจ้าแม่สองนาง ก่อนอื่นก็ต้องขอย้อนไปที่ความเดิมตอนที่แล้วนะครับว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมได้รับรู้เรื่องราวของเจ้าแม่สองนาง คือเจ้าแม่พิมพาและเจ้าแม่ ลมพามา สองพระธิดาของพระเจ้าฟ้างุ้มแห่งอาณาจักรล้านช้าง ที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้าย บนสายน้ำโขง จาก โยม สาวิกา หน้าวัดสิงห์ท่า อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ต่อไปนี้ก็จะเป็นเนื้อหา ของเจ้าแม่สองนาง ดังกล่าวณเบื้องลุ่มน้ำโขงอันคดเคี้ยวแผ่ กว้างไกล ดังมารดาผู้หล่อเลี้ยงสรรพชีวิต ตำนานหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางม่านหมอกแห่งอดีตกาล ตำนานที่แม้กาลเวลาจะผันผ่านไปเนิ่นนานเพียงใด ก็ยังคงดำรงอยู่ในเสียงกระซิบ ของสายลม และเงาสะท้อนของสาย แม่น้ำโขง ในยุคสมัยที่แผ่นดินลาวยังคงถูกปกครองโดยพระมหากษัตริย์ ผู้เปี่ยมด้วยอำนาจ และพระบารมีนั้น พระยาฟ้างุ้มพระผู้สร้างราชอาณาจักรล้านช้าง พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นถึงศักยภาพของแผ่นดิน ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำโขง ดินแดนที่แม้จะรกร้างว่างเปล่า ทว่ากลับอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และเหมาะเหลือเกิน ในการตั้งถิ่นฐาน เป็นอย่างยิ่ง ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้นำผู้คนอพยพ ข้ามลำน้ำครั้งใหญ่ โดยใช้เรือแพ เป็นพาหนะเดินทาง ผ่านสายน้ำโขงอันกว้างใหญ่ สายน้ำที่ในยามนั้นยังเต็มไปด้วยอันตราย และความลึกลับ ต่างๆนานา แต่ทว่าเป็นสายน้ำที่เต็มเปี่ยมไปด้วย ความหวัง การอพยพครั้งนั้นไม่เพียงเป็นการขยายอาณาเขตเพื่อแผ่พระราชอำนาจ หากแต่เป็นการวางรากฐานของบ้านเมืองสำหรับลูกหลานในภายภาคหน้า ท่ามกลางสายน้ำอันเชี่ยวกรากและขุนเขาที่ล้อมรอบ มีเรื่องราวหนึ่งที่ถูกกล่าวขานต่อกันมา เป็นเรื่องของสองสตรีผู้มีบทบาทสำคัญในการเดินทางนั้น สองนางผู้เปี่ยมด้วยความกล้าหาญ สองนางผู้เปี่ยมด้วยการเสียสละ และชะตากรรมอันเป็นตำนานสุดรันทด นามของสองพระนางนั้นถูกจารึกไว้ในความทรงจำของผู้คนในนามเจ้าแม่สองนาง นี่คือเรื่องราวของท่าน ตำนานแห่งศรัทธา ความรักและการพลัดพราก เรื่องราวที่แม้จะเริ่มจากการเดินทาง แต่กลับกลายเป็นความทรงจำที่ฝังแน่นในแผ่นดินตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ฟ้าค่ำลงอย่างรวดเร็วเหนือสายน้ำโขง ท้องฟ้าที่เคยโปร่งสว่างพลันมืดทะมึน